สวัสดีเพื่อนๆนะครับน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น เช้าๆนะอากาศดีมากเลยวันนี้เดี๋ยววันนี้ผมพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาเก็บมะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์ บูซ่าเสียหายกันนะครับ เนี่ยเห็นไว้สองหน่วยตะกี้ รู้สึกว่าวันนี้ ผลเขาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ อันนี้ต้นที่ตัดไปวันก่อนนะครับถ้าใครได้ดูคลิปวันก่อน นี่ต้นที่ตอเขาเล็กนะครับเราตัดตอนนี้เริ่มแตกตาออกมาแล้ว ตาเขาจะเริ่มแตกออกมา เดี๋ยวไปดูบูซ่ากัน นี่ โอ้ ผลเนี่ย ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ผลใหญ่ใช้ได้ เพราะว่าไม้พอเขาเริ่มสมบูรณ์แล้วอายุเขาเริ่มได้เขาเริ่มตั้งตั้งต้นแบบว่า อ่าไม่ไม่ได้ไปเลี้ยงลำต้นหรือเลี้ยงอะไรเนี่ยเขาจะส่งน้ำเลี้ยง แล้วก็ธาตุอาหารไปเลี้ยงผลนะทำให้ผลของเขาเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นเนี่ย นะครับ ไอ้มือเราก็ใหญ่ซะด้วยสิ ผลสวยนะถือว่าผลสวย ตะกี้ผมห่อไว้เสร็จแล้วทีเนี้ยก็ เพิ่งทำการ เอาถุงห่อนะออก เดี๋ยวเดินไปดูทางนี้บ้าง นี่นะครับ มะเดื่อฝรั่งในทุ่งนา ต้นที่แบบว่าเขาอยู่ตัวของของเขาได้เนี่ยเขาทรงตัวแล้วเขาก็จะสวยเลยนะ อันนี้คือบูซ่านี่ โอ้ หน่วยนี้ยังไม่ได้แกะถุงออก เดี๋ยวเราเข้ามาแกะนะครับ ตัวนี้จะเป็นคุโรมิสุนะครับ แกะถุงด้วย คุโรมิสุโอ้ผลสวยใช้ได้เลยนี่ค่ะ นี่ นะครับ คุโรมิสุ ช่วงนี้เราก็สามารถที่จะ ห่อผล เราก็จะดูที่สีนะครับ หนอนก็จะเยอะหน่อยแต่ว่า เราก็จะพยายามดูที่สีว่าสีของผลเนี่ยเขาเป็นยังไง ถ้าพอสีเริ่มเข้าแบบ ออกสีม่วงๆนะฮะหน่อยหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถที่จะเริ่มห่อได้ อ่าอันนี้ผลนี้เริ่มห่อได้แล้วนะครับ โอ้นี่ไงผลนี้ อ้าว ดูไส้ไส้อันนี้คุโร ผลนี้ห่อไม่ทันแล้วฮะ เป็นอาหารของสาวๆไปแล้วผลนี้ นะครับเนี่ยก็จะสังเกตแบบนี้นะครับ บางคนถามว่าเวลาห่อมะเดื่อฝรั่งเนี่ยโอ้ถ้ามันผลมันเยอะขนาดนี้เราจะเอา ถุงที่ไหนมาห่อเยอะแยะนะครับก็ต้องบอกก่อนว่ามะเดื่อฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้สุกพร้อมกันทีเดียว นะในแต่ละกิ่งเขาก็จะสุก ไล่ลำดับไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยแล้วเราก็ ค่อยๆห่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ดกมากเลยนะ นะจะดกมากเลย ดูดิ ห้อยกันระยงระยางเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเก็บวันนี้เก็บไว้ให้น้องเขาหน่อย พอดีน้องก็สั่งไว้นะครับ อันนี้ก็ นกนะแบบนี้แบบนี้คือรอยนกกินดูก็กินถึงขั้วเลยนะ อ่ะมาดูต้นที่ ตัดอันนี้ที่ตัดวันก่อนนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปกลับไปย้อนดูได้นะครับก็คือมะเดื่อฝรั่งต้นที่เรามองแล้วว่าต้นเขา แข็งแรงสมบูรณ์คือกิ่งใหญ่แต่ว่าพอไปช่วงปลายปลายปลายเขาเริ่มบิดเริ่มงอใบเริ่มเริ่มบิดแล้วยอดเขาเริ่มหยุดเนี่ยแสดงว่า ให้เราสังเกตว่าลำลำต้นเขามันยังเล็กนะครับเราตัดเพื่อให้ลำต้นเขาขยายก่อน นะครับสามต้นวันก่อนผมตัดไปแล้วก็ต้นนี้ด้วย เดี๋ยวก็จะเริ่มแตกตาแล้วนะครับ ส่วนพวกนี้ก็ ติดผลสวยงามใบที่เป็นราสนิมเนี่ย ก็ เด็ดออก นะครับ เนี่ยดูดก ดก ดกมากๆนะ เป็นสายพันธุ์ที่เราเน้นทำผล โดยเฉพาะเลยนะครับ เอาละวันนี้ก็พามาดูเดี๋ยวผมจะไปทำการเด็ด สองหน่วยนี้ดูดิ โอ้ เดี๋ยวเก็บก่อน เพราะว่าถ้าถ่ายไปด้วยเก็บไปด้วยจะไม่ค่อยถนัดนะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ มะเดื่อฝรั่ง ผลไม้เพื่อสุขภาพ นะครับก็สามารถจะใส่วงท่อแล้วก็ปลูกในนาแล้วก็ได้ผลผลิตให้เราได้ชิมแบบนี้ได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้น้าหนวดลาทุกท่านไปก่อนนะครับ มีความสุขมากๆคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต แล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้น้าหนวดลาไปแล้วครับสวัสดีครับ ก่อนจะลาขอคำสัญญาสักหน่อยแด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 